เช็คด้วย ไม่เสียงครับเช็คก่อน
ว้าว
โอเคบอท
What the fuck โอ้โห เอาฟอร์มาเกิดปั๊ม
มา
What ไปขึ้นไปเปิดเซฟไปเบส หนึ่งนาทีมี
หนักแล้ววะ
อุ้ย แจอะไรวะเนี่ย สามหมื่นได้อยู่ เหมือนมีเลยเบสเหมือนมีเกิดเลย
ไม่รู้อะ
เล่นฟอร์ก็เบื่อเบื่ออยากเล่นปืนอื่นบ้าง พิมพ์ติด โอ้กุญแจเออเจอของดีจังวะ มาแล้วปะเนี่ยคนหรือบอท
บอทพี่ อ๋อไอ้เหี้ย
เราจะรีบกินยาแดงทำไมวะเนี่ย สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคนดูนี่ไงบอทยิงใครเนี่ยไอเบส
ตกใจบอทเนี่ย บอทยิง
พี่ยิงเองพี่ยิงเอง
ไม่แน่ใจพี่ โอ้ย
ไม่บอทกอสี่เว้ย
มา
เบสมี safe ปะ
อ๋ออะไรนะพี่
มี safe ไหม
มีเซฟสองช่องอ่ะ
โอ้พ่อกันเลย เปิดลิ้นชักต่อคนดู เรามาฟาร์ม เผื่อเจอแบบซีดงซีดีแบบคนอื่นเขาบ้าง
อือหือ ไอ้ชา
เราเข้าไปนัวข้างในปะล่ะเบส <laughs>
อ๋อ
ถ้ามันเงียบอะ เสียงข้างในเขาตีกันใหญ่เลยไปพยาบาลดีกว่า
เครม
เรดาร์มีไหมเบส
ไม่น่ามีมั้งพี่
น่าจะเข้าข้างในหมด
พี่ยิงเลยพี่โอเคบอท
บัตรบัตร บัตร
เดี๋ยวเดินเดินเดิน
ห้องนี้เคลียร์ฟาร์มฟาร์มคนดูเรามาฟาร์ม โอ้เสียงสะท้อน What the fuck
ฮัลโหล
เอ้ยเราเราต้องแบบทำเชิงก่อน
อืม
หนูหกหนึ่งคนดูเราจะไปเป็นหนูท่อ วนตีนเก็บ โอ้ไม่ได้อะไรเลยวะ อย่างนี้น่าเข้าข้างในจัดเลยว่ะเบส
อืมฮึ
หนึ่งนาทีเอ้ยแตกเปิดปะวะ
เข้า
มันสับไปแล้วนี่หว่า อยู่ใต้ดิน โอ้มันยังไม่ได้มาเก็บศพเลย เฮ้ยมีตัวย่อง ฟอร์เต็มเลย เอ็มแปดศูนย์อย่าหาเล่นนะ ประจง มาแล้ว ลงข้างล่าง โอ้เหลือเยอะเลยเนี่ยเบส ติ๋มติ๋มติ๋ม <laughs> เปิดประตู เปิดประตูตรงไหนวะ เดี๋ยวมันต้องมาเก็บของ ประตูไม่ปิดก็เสร็จหนูเนี่ยครับ มาแล้วเบส ตายหนึ่ง เฮ้ย มันอยู่ไหนวะบอดยิงใครวะแป๊บนึงแป๊บนึงกูก็โลกไปดิ มันอยู่สายเบส ใครปักครับ ตายตาย เฮ้ยระเบิด โอ้ my god เออเออ ชีวิตติดหนูท่ออ่ะคนดู หมดยังวะเบส เบิดไปเบสลูกพ่อ เออ เติมกระสุนตรงนี้ก็ได้ เสียงข้างล่างอ่ะคนหรือบอท ไอเบนไปเก็บของข้างนอกมาหมดยังพี่ยังไม่ได้เก็บพอเลยเอ็งเก็บไปเลยศพฟรีอ่ะ โดเนทขึ้นจอไหมตาเจม ไม่ขึ้นเลยเอิง พี่ไม่ได้ทำ เสียดายเลยเสียดายอะไรอ่ะ โดนมาแล้วเหรอ บอกดิถ้าจะโดอ่ะเดี๋ยวเอาขึ้นให้ได้อยู่มั้ง จะโดสักห้าบาท <laughs> โดทำไมวะ <laughs> เอ็งจะโดทำไมน้อง ไม่เห็นน่ะ ห้าบาทก็เงินครับ เฮ้ย ข้างนอกเหรอ แล้วข้างในนี้หมดยังอ่ะ หมด
ยา
มันจะโดนระเบิดไอเบสป่ะ
โดนเลยพี่โดโดมาแบบนี้โดนไอเบสโดนเลยพี่
ชีวิตไอเบสมีค่ามากกว่านั้นนะเด็
โดมาแล้ว ห้าบาท
เราเราจะเก็บของหรือเราจะลงไปเคลียร์ข้างล่างไอเบส
ลงไปเคลียร์ข้างล่าง
เออไปเคลียร์ข้างล่างก่อน
มา
เดี๋ยวหาหมวกใส่ก่อนแป๊บนึงไหนๆก็ไหนๆแล้วเหมือนไอตัวนี้จะหมวกดีว่ะอุ้ยเซตหก What the fuck หาฟาร์มปะเนี่ย เอ็มหกหนึ่งแน่นอน
น่าจะใช่พี่น่าจะใช่ มีสนุกตัวหนึ่งนอนตายอยู่ไอเนี่ยข้างหน้า
โอ้เอแปดศูนย์ เก็บไว้ก่อน
เจ็ดบาทพอ
ไป โอ้เนี่ยมันกระเป๋าสี่สี่ตัวนี้นี่มากูว่าแล้วทำไมไม่มีกระเป๋า กระเป๋าที่สี่ใครเนี่ย
สิบสี่ค่อยพี่สิบสี่ค่อยสิบสี่ค่อยเซฟ
โอ้ ไอ้นี่ไปสบายเลยสบายเลยเบสอะ
พี่อะไรอยู่ข้างบนอะ
ไม่รู้ ลงมาละข้างล่าง
มาลงมาละ
บอท
โอเค เสียงระเบิดเอ้ยไม่ใช่
พี่ระเบิดพี่ระเบิดพี่
เสียงเปิดประตูข้างบนอ่ะเดี๋ยววิ่งขึ้น
อ๋อก็จัดดิงั้นนะมันมีตัวมา
บอท
ไปปิดประตูให้หมดเลยเบส น่าจะพาฟาร์ม
มันเป็นบอท เอ วัน แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย บอท what the fuck
หนึ่งนาทีปิดประตูแล้วปี้
บอทสกาเดเอวันนะเดอย่างเงี้ย มากองไว้นี่แหละ หมดแล้วมั้งข้างในเนี้ยเด็ด
น่าใช่พี่
ห้องมืดไปดูยัง
ห้องมืดตรงไหนพี่
โอ้โห
ผมมาเคลียร์ safe หลังนะพี่ ตรง safe ตัวตรงตัวเอง
เฮ้ยใครย่องอยู่บนหัวกูอะ
ผมพี่ผม
โอเครู้เรื่อง ไงพี่จะได้เก็บของแบบสบายใจไง
ห้องน้ำ
Wow.
เอ็ม เค เช็คหน่อยก็ดี ตรงนี้ เอ็ม เค ตรงนั้นออฟ มา เซฟหลังเปิดไปแล้ว
เปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว safe อะ
เลขจุดหนึ่งตรงนี้ ไม่มี
ตัวข้างนอกเก็บหมดเลยเหรอเบส
ผมเก็บฟอร์เข้ามาอยู่อ่ะ
<coughs>
มีสองศพข้างนอกอ่ะ
อืมอืม
ศพหนึ่งผมเก็บศพหนึ่งไอเนี่ยเหลือฟอร์ไว้ผมดึงแค่ฟอร์มา แล้วฟอร์ไว้ไหนวะ
เกาะหกว่ะแต่เหลือศูนย์อะโดน JAMEX สอยหมดอะ โอ้ระเบิดมันเยอะจังวะ
อืมเข็ม เหมือนจะเป็นตี้ไหนนะพี่ เหมือนจะ
นี่ไง เอ็ม หกหนึ่ง ใช่ที่ที่เจ็ด
ไหนฟอร์วะ
เกาะหกว่ะ
ปิง
ตัวหนึ่ง
เสียงอะไรอะ
เฮ้ยตัวนี้มันกระเป๋ามันหายเบส
ตัวไหนพี่
ตัวนี้ตัวที่สองที่พี่ยิงเนี่ย
มันทิ้งมันทิ้งกระเป๋าไว้หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ใส่มา
ทิ้งไปไหนอ่ะ
ไม่แน่ใจพี่ หรือมันไม่ได้ใส่มาหรือเปล่า ไม่
มันจะไม่ได้ใส่มาได้ไง
เอออันนี้พี่ อ๋อ
กระเป๋ามันหาย
ทิ้งฟอร์ไว้ให้แล้ว
กระเป๋าหกขายไม่ได้
เดี๋ยววิ่งไปดูเซฟด้านบนนะพี่ เผื่อมี หึ
โอ้เอ็มหกหนึ่ง
โอ้ เซฟด้านบนก็เปิดแล้วแต่กระเป๋าไม่มีฮะ
เฮ้ยมีคนมา มากดปะเนี่ย
ตรงประตู ยัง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  เหลืองเปิด
มากดมากด
อย่าบอก เออนั่นแหละ เออวิ่งไปงั้นเออดี ตรงทางออกพี่ไปดูยังพี่
ยัง
อืม เดี๋ยวลงไปดูตรงทางออกก่อน
เต่าชับแมน
ข้างล่างก็ไม่มีพี่
ใช่ไหม
ใช่ ไม่มี เอ๊ะ วัดด้านบนเปิด
แล้วมันเอากระเป๋าไว้ไหนวะ นี่ฟองให้พี่เหรอ
ไม่ใช่พี่
สวย
ไอ้ยะ
กด เอ วัน บาร์เลยไปดิ เป็นล้านเลยว่ะ
เอาเอาเน็ตปิง อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดของก่อน เดี๋ยวขึ้นไปฟาร์ม
อืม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 
เฮ้ย เอ้า กูทิ้งแม็กไปไหนอะ เอ้า แม็กห้าสิบกดเมื่อกี้ อ๋อ อยู่นี่ ไปต่อ เอ้า แล้วทำไม JAMEX ลืมวางปืนไว้อะ มีปืนเหลือสักกระบอกไหมเพชร
ไม่พี่
มันไม่ได้เก็บอะไรเลย เราก่อห้าไปดีวะ ก็ต้องดีแหละ ก็หกเหลือห้าสิบแปดนี่ขายได้เหรอวะ
ไม่แน่ใจพี่
มีอะไรให้ฟาร์มไหมเบส วิ่งแบบไร้ร่องรอยเลยวะ ไอเบสรูดกระสุนไปเกลี้ยงแล้วนี่หว่า
ไอ้
สวัสดีลูกค้า
ขึ้นอะไรขึ้น
ปาป้ามปาปามรวยจัดอ่ะ พี่อยากดันให้ถึงร้านว่าห้องแดงมีอะไรบ้างวะเบส
มี เอ็ม โฟร์ พี่ แต่งดีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอา
เช็คด้วย ไม่เสียงครับเช็คก่อน
เฮ้ย
คีย์บอร์ด
What the fuck
ฮึ
ยูโทเปีย
ชิดเคพี่ชายเจอยูโทเปีย
มันมาแล้วว่ะมันดู ไปไม่เอาแล้วเบส ไม่เอาอะไรแล้วเบส
ไปพี่ ไป
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะแป๊บ
รอมอเลยแบบนี้
ถ้ามาเจอไอ้ดีลองเนี่ยนะ
เรียบร้อย เรียบร้อยเลยแบบนี้
โอ้ เจอกับเขาแล้ววะ อยู่ตัวเปียมาไงวะคนดู ไปขึ้นมาใหม่ไม่รอเคบอทอ่ะ
ฮะ
โอ้โห เอ็ม โฟร์ การ์ดแดงเสียดายวะ ไม่เอาแล้วโลก
ติดแป๊ะ
เลือดพี่ไม่มีแล้วเบส หมดละ
พี่พี่พี่อย่าเพิ่งลงไปก็ได้พี่
ลงเลย
เดี๋ยวให้ผมลงเคลียร์ก่อนก็ได้
ไปด้วยกันนี่แหละเคลียร์ด้วยกันนี่แหละ แต่ติดพันแผล สวยจัด มีเลือดให้พันสักอันไหมเบสของพี่พี่ทิ้งหมดเลยวะ
ไม่มีพี่ ไปออก
ดูเดอยู่ในกระเป๋าอะเบส
อะไรพี่
ยูโทเปีย
เน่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 
เอ้าเรื่อง
เฮ้ย ยูโทปูด
เฮ้ยยูโทเปียเฮ้ยถูกแล้ว เดี๋ยวเอานี้ไปใส่ด้วยเดี๋ยวเอานี้ไปใส่ด้วยเอโดโอ้ยเบนพี่ไม่มีเลือดว่ะเบส
ดีดี ดีแท้
เออได้คลิปเฉยเลยวะต้องเอาลงแล้วยิงไปทั้งสองตัวได้ยูโทเปียอีกต่างหาก เยสแต่แคปกันอยู่กับโทรศัพท์ เยส ยูโทเปียวะ